วันนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์หุ้น EA กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เงินทองของใกล้ตัวคุณอยู่กับเบนซ์อธิคุณนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมาชวนวิเคราะห์หุ้น EA กันนะครับ ไม่ใช่ EA Sport นะ แต่ว่าเป็นตัว EA ที่ทำเกี่ยวกับตัวพลังงานนะครับ โดย EA เนี่ยเขามีธุรกิจหลักๆอยู่ด้วยกัน 3 ประเภทนะครับ ก็คือตัวธุรกิจไบโอดีเซลนะครับ ตัวโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะครับ แล้วก็มีธุรกิจอื่นๆ ซึ่งธุรกิจอื่นๆเนี่ยก็แยกย่อยได้เป็นธุรกิจพัฒนาผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายแบตเตอรี่นะครับ มีตัวสถานีอัดประจุไฟฟ้า แล้วก็มีในเรื่องของตัวรถไฟฟ้านะครับผม โดยตัวธุรกิจไบโอดีเซลนะครับ ก็จะมีทั้งตัวไบโอดีเซล มีตัวกลีเซอรีนนะครับ แล้วก็มีตัวไบโอ PCM นะครับ ที่เป็นสารที่เอาไว้ในการผลิตตัววัสดุก่อสร้างนะครับ เพราะว่าไอสารตัวนี้เนี่ยมันจะกักเก็บอุณหภูมินะครับ อย่างตอนกลางวันเนี่ยเขาก็จะดูดความร้อนเข้ามานะฮะ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะคายความร้อนให้ห้องเนี่ยมันอุ่นขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวโรงไฟฟ้านะครับ จะมีทั้งตัวที่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ตัวพลังงานลมนะครับ ตัวธุรกิจแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีการร่วมทุนกับทางอมิตาไต้หวันนะครับ แล้วก็ตัวยานยนต์ไฟฟ้านะครับ มีตัวเรือไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวรถบัสไฟฟ้าด้วยเหมือนกัน แล้วก็สถานีอัดประจุไฟฟ้า โดยรายได้หลักของเขานะครับ ในปี 2019 เนี่ย ก็จะมาจากตัวธุรกิจพลังงานไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ รองลงมาก็คือตัวไบโอดีเซลนะครับเมื่อเรามา break down ดูนะครับ ตัวรายได้จากพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 73% นะครับ ในส่วนตัวไบโอดีเซลจะอยู่ที่ประมาณ 24% นะครับ แล้วก็เป็นธุรกิจอื่นๆ อันนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆเกี่ยวกับตัวบริษัท EA นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดเด่นของ EA กันนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือธุรกิจที่เขาเข้าไปลงทุนนะครับ ได้รับการผลักดันจากทางภาครัฐนะครับ อย่างตัวไบโอดีเซลนะครับ ทางกระทรวงพลังงานเนี่ยเขาก็พยายามที่จะผลักดันให้ตัวน้ำมันไบโอดีเซล B10 นะครับ เป็นน้ำมันดีเซลหลักของประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ก็จะส่งผลให้ความต้องการน้ำมันไบโอดีเซลเนี่ยมันมีเพิ่มสูงขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัวโรงไฟฟ้านะครับ ตามแผน AEDP นะครับ ก็คือแผนในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนนะฮะ จะเห็นได้ว่าความต้องการไฟฟ้าเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นผลดีกับ EA เหมือนกันนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาก็ทำเกี่ยวกับตัวโรงไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน นอกจากนี้เนี่ยเขายังได้รับตัว adder นะครับ หรือว่าส่วนเพิ่มในการรับซื้อค่าไฟนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่า EA ได้ประโยชน์ตรงนี้ไปเต็มๆเลยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตามรายได้ของ EA นะครับที่เราเห็นไปในข้างต้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ารายได้จากส่วนเพิ่มของการรับซื้อค่าไฟนะครับมันเยอะมากนะฮะอยู่ที่ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นข้อแรกของเขา จุดเด่นข้อที่2นะครับก็คือตัว EA เนี่ยเขากำลังลงทุนในธุรกิจของอนาคตเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับก็คือณปัจจุบันเนี่ยเขากำลังลงทุนในเรื่องของตัวรถไฟฟ้านะครับไม่ใช่รถไฟฟ้า BTS นะเป็นรถนะครับรถยนต์เนี่ยที่ใช้ไฟฟ้านะครับแทนน้ำมัน ก็แบรนด์ของเขาก็คือตัว Mile นะครับก็ตอนนี้เนี่ยก็มีการผลิตแล้วก็ไปดีลกับทางแท็กซี่สุวรรณภูมิไว้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวเรือเฟอร์รี่ซึ่งตอนนี้ก็กำลัง test อยู่นะครับถ้าอเมริกาเนี่ยมี Tesla นะครับเมืองไทยก็มี EA นี่แหละฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาจับตาดูนะครับว่าเขาจะทำได้สำเร็จหรือเปล่าถ้าสำเร็จเนี่ยรับรองว่ารายได้ของเขาน่าจะพุ่งกระฉูดแน่นอนนะครับส่วนต่อมานะครับก็คือเรื่องของ Ecosystem นะครับคือตัว EA เนี่ยเขาทำทั้งตัวรถไฟฟ้านะครับเขาทำทั้งตัวแบตเตอรี่แล้วก็มีตัวสถานีอัดประจุไฟฟ้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันถือว่าเป็น Ecosystem ของเขาเลยคือเขาผลิตแบตมานะครับรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็ต้องใช้แบตนะครับคราวนี้ไอ้ตัวรถไฟฟ้านอกจากใช้แบตแล้วมันยังต้องใช้ตัว สถานีอัดประจุอีกนะครับเพื่อเติมไฟให้กับตัวรถนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเขามีความได้เปรียบเหมือนกันนะฮะก็คือเรียกได้ว่าทำแทบจะครบลูปตรงนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของตัว EA นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดที่ต้องระวังกันบ้างนะครับหรือว่าจุดที่ต้องสังเกตสำหรับตัว EA กันข้อแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ รายได้ค่าไฟหลังจากจบ adder นะครับก็คือถ้ารัฐเขาไม่อุดหนุนแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเรามาลองย้อนดูในส่วนของรายได้ของเขากันก่อนนะครับอย่างปี 2562 เนี่ยจะเห็นได้ว่ารายได้ของเขาเนี่ยหลักๆเลยมาจากการอุดหนุนนะครับอยู่ที่ประมาณ 45% เลยนะซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับโดยโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์กับโรงไฟฟ้าพลังงานลมเนี่ยจะได้ adder ไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ตามขนาดโรงงานด้วยถ้า VSPP ก็ได้เยอะหน่อยนะครับ SPP ก็ได้น้อยหน่อยนะครับอย่างตัวพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์เนี่ยที่ลพบุรีนะครับเป็นแบบ VSPP เขาก็จะได้ adder อยู่ที่ 8 บาทต่อกิโลวัตต์นะครับที่นครสวรรค์มันเป็น SPP ก็จะได้อยู่ที่ 6.50 บาทต่อกิโลวัตต์นะครับซึ่งตัว adder เนี่ยก็จะมีระยะเวลาหลังจาก COD อยู่ที่ประมาณ 10 ปีนะครับเท่ากับว่าตัว adder มันจะเริ่มหมดตั้งแต่ปี 2565 นะครับสำหรับตัวพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์แล้วก็ตัวพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานลมเนี่ยก็จะเริ่มหมด adder ในปี 2570 นะครับ หลังจากหมด adder แล้วนะครับ ทางภาครัฐเนี่ยเขาก็จะรับซื้อไฟแบบ FIT หรือว่า Feed in Tariff นะครับ ผมขอเรียกสั้นๆว่า FIT แล้วกันนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ส่วนนะครับ ก็คือจะเป็น FIT ที่เป็น Fixed Cost นะครับ FIT ที่เป็น Variable Cost แล้วก็เป็น FIT Premium นะฮะ ในส่วนของ FIT ที่เป็น Fixed Cost นะครับเขาก็จะคำนวณมาจากตัวต้นทุนนะครับ ค่า maintenance ต่างๆ ไว้สำหรับตัวโรงไฟฟ้านั้นๆนะฮะ แล้วก็ถ้าโรงไฟฟ้าไหนเนี่ยที่มีวัตถุดิบในการผลิตนะครับ อย่างเช่นตัวโรงไฟฟ้าขยะนะฮะเขาก็จะมีในเรื่องของตัว variable cost เพิ่มเข้ามาให้ แล้วก็ตัวพรีเมียมนะครับ ถ้าสมมติโรงไฟฟ้านั้นอยู่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเขาก็จะมีพรีเมียมให้อีกนะครับผม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเขาก็จะคำนวณตามความเป็นจริงมากขึ้น ตรงนี้จะส่งผลให้ตัวราคารับซื้อค่าไฟมันต่ำลงมานะครับ เพราะว่า adder ปกติเนี่ยมันจะเป็นราคาไฟฟ้านะครับ แล้วก็บวก adder เข้าไป แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะรับซื้อเป็นราคาเดียวเลย ก็ตรงนี้จะส่งผลกับตัวรายได้ของ EA นะครับที่มันจะลดลง แต่ว่าก็มีข้อดีเหมือนกัน คือตัวสัญญา FIT เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัญญาระยะยาวนะครับ ประมาณ 20-25 ปีอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้มั่นใจได้ว่าอย่างน้อยมี cash flow ไหลเข้ามาได้แน่นอนนะครับ ถ้าเปลี่ยนมาใช้ FIT นะ จุดที่ต้องสังเกตข้อต่อมานะครับ ก็คือตัวธุรกิจรถ EV นะครับ ด้วยความที่รถ EV เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วก็เหมือนพยายามที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคจากรถน้ำมันให้กลายเป็นรถไฟฟ้านะฮะ นอกจากตัวรถแล้วเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องสร้างสถานีอัดประจุไฟฟ้าให้มันรองรับด้วยนะครับ ซึ่งณปัจจุบันที่ผมลองดูเกี่ยวกับตัวสถานีอัดประจุไฟฟ้าของ EA เขาเนี่ยมันยังไม่ได้ครอบคลุมทั้งประเทศนะครับ อย่างตัวสีเขียวเนี่ยกับตัวสีส้มก็คือจะเป็นตัวที่มีแล้วนะฮะก็คือเปิดใช้แล้ว ในส่วนสีฟ้าเนี่ยก็กำลังมานะฮะถ้าเรามาดูนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยณปัจจุบันมันจะอยู่ครอบคลุมภายในกรุงเทพเป็นหลักนะครับคราวนี้ถ้าจะทำให้ตัวรถไฟฟ้านะฮะมันเป็นเชิงพาณิชย์มากขึ้นนะครับทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับนอกจากตัวราคาของรถไฟฟ้าที่มันจะต้องถูก สามารถที่จะเข้าถึงได้แล้วเนี่ยตัวสถานีอัดประจุไฟฟ้าว่าเป็นหัวใจหลักของเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวค่า maintenance รถต่างๆนะครับถ้าตัวแบตเตอรี่แพงอย่างนี้เนี่ยเขาก็ไม่ใช้ดีกว่านะฮะนอกจากนี้นะครับสมมุติว่าถ้าโอเครถไฟฟ้ามันเกิดนะครับทุกคนแบบใช้รถไฟฟ้านะผมว่าตัวปั๊มน้ำมันนะครับอย่างปตท.เนี่ยนะฮะเขาต้องมาเล่นในตลาดนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้ารถไฟฟ้าเกิดนะครับทุกคนใช้รถไฟฟ้าหมดเนี่ยนะฮะน้ำมันมันขายไม่ได้นะฮะยังไงเนี่ยผู้เล่นรายใหญ่นะครับเขาก็จำเป็นที่จะต้องเข้ามาเพื่อกิน Market Share ของเขานะครับซึ่งตรงนี้ EA ก็จะเสียเปรียบเพราะว่าตัว ปั๊มเนี่ยเขายังไม่ได้มีครอบคลุมขนาดนั้นนะฮะแต่ในขณะที่สมมติปตท.เนี่ยเขามีหลากหลายสาขานะครับตรงนี้ก็จะมีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยถ้าเขามาแข่งจริงแล้ว EA จะสู้ไหวหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อนะฮะสำหรับตัวธุรกิจรถไฟฟ้านั่นเองต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวงบการเงินของ EA กันนะครับเท่าที่ดูงบการเงินของ EA เนี่ยถือว่าค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวสินทรัพย์เนี่ยมันก็โตขึ้นทุกๆปีนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นตัวอาคารที่ดินอุปกรณ์นะครับแล้วก็ตัวหนี้สินอาจจะมีเพิ่มมาบ้างนะครับจากการกู้ยืมแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นปกตินะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว EA เนี่ยเขาไม่มีการเพิ่มทุนนะครับตรงนี้ก็แสดงว่าสินทรัพย์ที่มันโตขึ้นนะครับโตจากการดำเนินงานของเขาเองนะครับไม่ได้โตมาจากการเพิ่มทุนนะในส่วนของตัวงบกำไรขาดทุนนะครับก็ถือว่าตัว EA เนี่ยมีกำไรมาโดยตลอดนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าตัวรถไฟฟ้าเขาสามารถดันให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวงบกระแสเงินสดนะครับตัวกระแสเงินสดจากกิจกรรมการดำเนินงานนะครับก็ถือว่าสวยเลยนะฮะเป็นบวกมาโดยตลอดแล้วก็ตัวกระแสเงินสดจากกิจกรรมการลงทุนนะครับ ถ้าไปดูในงบหลักนะครับงบใหญ่เนี่ยก็คือเขาจะเอาเงินสดไปจ่ายซื้อที่ดินแล้วก็ตัวอาคารอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวงบกระแสเงินสดจากกิจกรรมการหาเงินนะครับ ก็มีการกู้หนี้ใหม่นะครับแล้วก็จ่ายหนี้เก่าไปก็ตรงนี้ถือว่าปกตินะครับต่อมาในส่วนของราคาหุ้นนะครับต้องแยกเป็น2กรณีก่อนนะครับณวันที่17เนี่ยราคาหุ้นมันปิดอยู่ที่ 49.25 บาทนะครับในกรณีแรกเนี่ยถ้า EA เขาสามารถที่จะดันรถไฟฟ้าให้มันเกิดขึ้นได้จริงมี S curve ตัวใหม่ของธุรกิจเขาเนี่ยนะฮะถือว่าราคานี้ไม่แพงนะฮะส่วนตัวมองว่าไม่แพงแต่ว่าถ้าเขาดันแล้วมันไม่ได้จริงๆนะดันไปแล้วแล้วมันไม่สำเร็จเนี่ยก็ราคานี้ถือว่าค่อนข้างแพงนะครับเพราะว่าตัว adder มันก็กำลังจะหมดลงเรื่อยๆนะครับมันใกล้เข้ามาทุกทีนะฮะแล้วก็ถ้าเขายังไม่มีตัวธุรกิจใหม่ที่จะมาสร้างรายได้ให้กับเขาเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวนะครับสำหรับใครที่จะซื้อหุ้น EA นะครับก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วยหรือว่าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองพิมพ์ไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก็หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักเกี่ยวกับตัวบริษัท EA กันมากขึ้นนะครับถ้าดูแล้วชอบเนี่ยยังไงอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอให้ทุกคนสนุกกับการลงทุนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเงินทองของใกล้ตัวสวัสดีครับ